สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโดนทิ้ง React โจสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับศิลปินเดี่ยวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเขาก็เป็นสมาชิกของวง iKON นะ แล้วนี้เราอยู่กับ บี ไอ
눈가에 일렁이는 파도에 난 또 휩쓸리네.
กับเพลงที่ชื่อว่า illa illa นะครับผม พอดีมีแฟนช่องแนะนำมานะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพลงเดบิวต์หรือว่าเป็นเพลง comeback ล่าสุดนะครับ แต่ก็ไปดูกันเลย ก่อนจะรับชมนะครับฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับผม ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยไม่ได้ตามทั้ง iKON แล้วก็ บี ไอ เลยนะครับผม เท่าที่รู้เนี่ยคือ iKON เป็นแบบแนวแรปแรปอะไรอย่างงี้ใช่ปะฮิปฮอปนะ แต่ไม่รู้ว่า บี ไอ เนี่ยสายร้องหรือว่าสายแรปนะครับ ก็เป็น first reaction เลยไป illa illa เปิดมาที่กลางทะเล อ้าว งง งง โอ้โห ใส่สูทกลางทะเล โคตรเฟี้ยว หล่ออยู่นะ ทำเป็นเล่นไปนะ ใครคิดซีนนี้เนี่ย ใส่สูทกลางทะเล
변이 소매 끝에 두 볼에 흐르는 물줄기를 닦아낸 탓에 어 해변 있어 나의 눈
เฟี้ยวจัด อืม
끝
ออกไปทางสายร้องนะเพลงนี้
에 물방울 이 스며든 탓에 나 혼자 왜 단서 길을 잃었어. 감정의 빈
ก็ไม่ร้องมากนะ
전쟁이 난
กึ่งๆนะ
추억의 물결 속에 발을 담그겐 심장까지 열어 붙을 만큼 차가워. 어 해변 있어 나요 소매 끝에 두 볼에 흐르는 물줄기를 닦아낸 탓에 어 해
ก็เร็วอยู่นะ
있 어 나의 눈꼬리 끝에
ออกแรปนิดนึง
차오른 물 방울이 스며든 탓에 어 해변
ตอนนี้ อันนี้ก็ชิลๆนะ illa
눈가에 일렁이는 파도에 난 또 휩쓸리네. 우는 법을 알려 줄게.
จะร้องกรี๊ดเลย
사 라진 네 덕에 동공의 자욱한 한계는 거칠 날이 없네.
เอ้ย
둘이 걷던 모든 길을 편히 걷지 못해.
묻히게 끌어안던 네가 이제 어디에서 매로 눈가를 비벼 꿈이 아니라서 싫어. 이런 나를 두고 어디가 내 기분은 폭풍우가 지나간 뒤 적이야. 해변 있어 나요 소매 끝 에 두 볼에 흐르는 물줄기를 닦아낸 탓에 어 해변 있어 나의 눈 꼬리 끝에 뜨겁게 차오른 물방울이 스며든 탓에 어 해변
อืม ฉากนี้ทำดี ช็อตเมื่อกี้ดี เพลงชิลจัดแหละชิลเกิน
눈가에 일렁이는 파도에 난 또 휩쓸리네. 그리워하면 내가 제일 잘하는 일
โอ้โหช็อตเมื่อกี้นะ
울적하 면 내게 가장 편안한 지 깨져버린 맘의 모서리는 뾰족해질 테고 찔리는 건 어차피 또 날 테지 만 익 숙한 상 처인걸 익숙한 작별인걸 어색한 안녕과 덩그러니까지 익숙한 장면인걸.
แฟนคลับน่าจะโดนคิวไปแล้วนะเมื่อกี้นะครับ เสยผมหล่อๆไปฮะ
어 해변 어 해변 있어 나요 소매 끝에
ไหลๆนะเพลงนี้
illa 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 눈가에 일렁이는 파도에 난 또 휩쓸리네. 어 해변
อ่านี่ชื่อจริงเขาใช่ปะคิมฮันบิน
눈가에
แปะชื่อค่ายไปให้ด้วย
일렁이는 파도에 난 또 휩쓸리네. 어 해 파도 소리와 달구던 새로운 눈물 안 흘 려 무 너질 걸
ท่อนแรปอะใช้ได้อยู่นะ แต่เพลงมันมันเรื่อยๆไปหน่อยนะเพลงนี้
다시 쌓 겠 지 모래서 파도 소리와 달구던 새로운 눈물 안 흘려 무너질 걸 알면서도 다시 쌓겠지 모래서 해변 있어 나요 소매 끝에.
จบแล้ว ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ reaction เพลง illa illa ของ บี ไอ นะครับผม สำหรับเพลงนี้นะครับก็ มันเรียบไปหน่อยนะ แบบเรื่อยๆเลยเพลงนี้ไหลแบบนิ่ง <laughs> กราฟนิ่งๆเลย มีท่อนแรปแบบขึ้นมานิดนึงนะ แต่ว่าเพลงนี้มันนิ่งเกินไปนะ ส่วนตัวศิลปินนะครับสำหรับ บี ไอ นะผมมองว่า ใช้ได้นะ ความหล่อของเขาอะ <laughs> ความวิชวลของเขานะคือแบบโหใช้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อันยอง